สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้นะครับ <coughs> วันนี้นะครับทุกคนพวกเราเนี่ยครับผมจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Build a boat for treasure นั่นเอง ซึ่งแมปแมปนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแมปที่พวกเราเนี่ยครับผมจะต้องสร้างเรือเพื่อสมบัติ ก็คือพวกเราเนี่ยครับผมจะต้องทำการเล่นไปให้ถึงที่สุด โดยที่คำอธิบายก็จะมีสร้างเรือและเล่นเรือเพื่อผจญภัยของคุณนะครับทุกคน ซึ่งแมปแมปนี้นะครับ เราเนี่ยก็จะต้องทำการสร้างเรือไป แล้วก็ทำการไปให้ถึงสมบัติให้ได้นะครับทุกคน แล้วก็พวกเรานะครับก็จะสามารถไปยังด่านต่างๆได้ครับผม พวกเราสามารถสร้างเรือลำนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปเอาสมบัติที่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ แล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพวกเราเข้าไปกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม ผมคิดว่า ผมเนี่ยจะทำการสร้างเรือของผมนะครับผมไปยังที่ต่างๆนะครับ โดยที่ผมนะครับจะมีเรือเป็นของตัวเองอยู่แล้วครับผมในนี้ แล้วก็มันก็จะมีเรือบิ๊ก เรือบูม เรือทอร์เรส เรือ ยู เอฟ โอ เรือเชส เรือคา เรือ bomb เรือ เอ เอฟ เค นะครับทุกคน โดยที่ผมนะครับผมจะมาล่าสมบัติ แล้วก็จะมารีวิวเรือนะครับ เอาแหละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพวกเราไปกันเลย โอเคครับทุกคน แล้วเรือลำแรกที่มันนั้นเนี่ยได้โผล่มานั่นก็คือ เรือลำนี้เลยนี่ครับผม เรือลำนี้นะครับผมชื่อว่าเรือบิ๊กนะครับ แล้วก็เป็นเรือที่สวยมากๆเลยนะครับทุกคน เรือลำนี้เคยพาผมเนี่ยผ่านด่านไปแล้วมากกว่าหลายครั้งเลยนะครับผมมากกว่าสองร้อยครั้งนะครับ อันนี้ไม่ อันนี้พูดจริงนะครับไม่ได้โม้นะครับผม เอาล่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาพวกเราลองไปกันเลยดีกว่านะครับกันเลยไม่อาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ ทุกคนก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย เพราะว่าเรือของผมมันใหญ่จริงๆนะครับ แล้วผมก็เลยรับไม่ไหว แล้วก็ยิงไปเลย โอเคครับผม แค่นี้นะครับผม เรือของผมก็ได้มาถึงในจุดนี้เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ตอนนี้ครับผมเรือของผมน่ะใหญ่มาก แล้วก็ทำการผ่านด่านไปด่านปลาทองนะครับทุกคน แล้วก็ผ่านด่านไปเอ้ยมืด แล้วก็ผ่านด่านไปด่านที่มีชื่อว่าด่านต้นไม้นะครับทุกคน นี่ <laughs> นะครับทุกคน แล้วก็ ผมเนี่ยก็ได้มาอยู่ด่านที่มีชื่อว่า ด่านต้นไม้นะครับทุกคน ซึ่งด่านด่านนี้นะครับผมก็จะเป็นด่านที่ สวยมากๆเลยครับทุกคน แล้วก็เป็นด่านที่ ผม คิดว่าจะชอบดีไหมนะ ก็ถือว่าเป็นด่านที่ผมชอบอยู่นะครับทุกคน โอ้เราก็มาถึงด่านทอร์นาโด ด่านเมืองอียิปต์นะครับทุกคน เราสามารถดูหาได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน เพื่อเป็นการดูนะครับ นี่ เราก็มาอยู่ที่ด่านโบลิ่ง ด่านนี้ผมจะเป็นลูกโบลิ่งนะครับ คอยที่จะมาแล้วโอ้ไม่นะเออเออเออ นี่แค่นี้ครับผมก็ได้แล้วนะครับ เออ เรือของผมมันใหญ่เกินไปแล้วครับผมมันมองอะไรไม่เห็นเลยครับ <laughs> โอเคครับ ทุกคน ผมเนี่ยจะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้เลย โอเคครับทุกคนก็คือ พวกเราเนี่ยครับผมจะต้องทำการผ่านด่านไปให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พวกเราต้องผ่านด่านไปได้ทั้งหมดเก้าด่านนะครับทุกคน และด่านสุดท้ายเนี่ยจะเป็นด่าน ไปไม่ได้นอกจาก ด่านประภาคารนะครับทุกคน นะครับ โอเค พอพวกเรามาถึงจุดนี้แล้วครับผมพวกเราก็จะต้องเข้าไปในนี้ โอ้ นั่นนะ โดน โดนฟ้าผ่านะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับผมเรือของผมมันทนทานครับ แล้วก็ ทนทานมากๆเลยครับทุกคน เอาอุ้ย ไม่นะ ไม่ โอ้โชคดีมากครับทุกคนที่ ผมยังสามารถอยู่ในเรือลำนี้ได้นะครับ คือตะกี้เก้าอี้ผมแตกไปแล้วนะครับทุกคน แล้วตอนนี้ผมคิดว่าผมอาจจะไม่รอดนะครับ เพราะดูแล้ว มันกำลังติดอยู่ นะครับ โอเค ถ้าจะไม่ผิดผมมีปีกอยู่นะครับทุกคน ผมจะต้องไปเอาปีกให้ได้แล้วผมหัวล้าน โอเคครับทุกคนปีกอยู่ไหนเอ่ย Where is ปีก เอ้ย เรือผมเป็นไร อ้าว เรือผมตั้งตรงเรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่นะ แล้วผมก็ต้องเอาปีกให้ได้นะครับผม ไม่นะผมเอาปีกไม่ได้ แล้วทำไงเนี่ย อ้าวเฮ้ย เย้ แค่นี้ครับผมเรือมันก็ตกลงมาแล้วครับ แค่นี้พอสามารถมาเอาปีกได้แล้ว โดยที่ปีกนะครับผมจะต้องเติม Robux ถึง สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับ นี่และนี้ผมก็ได้ปีกแล้วมาเรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วล่ะเพื่อการเสียเวลาพวกเราบินไปกันเลย ไป เลยนะครับ ทุกคน สุดยอดมากนะครับ อ่า นี่ครับทุกคนผมจะต้องทำการบินไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะฮะอุ้ย ตกใจครับนึกว่ามันยืนไม่ได้โอเคครับผม ซึ่งตรงนี้ครับผมพวกเราก็ต้องใช้เวลานานเลยครับผมกว่าจะไปถึงได้ถ้าผมจะตัดคลิปไปเลยครับผมไปกันเลย เย้ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ตัดภาพมาตอนที่ผมได้สมบัติแล้วครับทุกคน ซึ่งตะกี้นะครับผมมันไม่มีอะไรเลยครับผมนอกจากที่ผมนะครับผมทำการเดินไปนะครับ แล้วก็ ไปหาสมบัตินะครับแต่ตอนนี้ผมได้สมบัติมาแล้วเย้ โอ้ทองมหาศาลนะครับทุกคน ไปเลย เอาล่ะนะครับทุกคนผมก็ได้ทองมาหนึ่งร้อยสามสิบสองอันเลยนะครับทุกคน แต่ว่าผมคิดว่าการที่ผมเนี่ยสร้างเรือของตัวเองแล้วก็เสกเรือมาอย่างเงี้ยแล้วผมมันมันจะโกงไปหน่อยนะครับผมก็เลยทำการ ผมคิดว่า ผมนะครับผมจะทำการ สร้างเรือของตัวเองนะครับ โอเคผมจะสร้างเรือเป็นของตัวเองนะครับทุกคน พอผมสร้างเรือเสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะทำการตัดภาพไปนะครับแล้วทุกคนก็จะมาดูกันนะครับผมว่า เรือผมจะเป็นยังไงไปกันเลย นี่ทุกคนและได้เวลาเปิดตัวเรือของผมนี่เรือกล่องของผมนะครับทุกคนซึ่งผมจะทำการรีวิวเรือภายในสาม สอง หนึ่งเรือไหนไม่ครับผมไม่มีอะไรมากเลยครับทุกคน มีแต่ อันนี้สามอัน อันนี้สองอันแล้วก็เก้าอี้ของผมนะครับผมหนึ่งอันเอาล่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาพวกเราไปกันเลย เอาล่ะครับผม มันถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่ พวกเรานะครับผมจะต้องทำการไปกันเลยนะครับ ไม่ทำไมเรือบังคับมันยากเนี่ยทำไมเรือมันบังคับยาก ไม่เป็นไรครับผมช่างมันแล้วกันครับ นี่แล้วผมก็ทำการบินเรือไปแล้วครับผมอุ้ย เรือติด เย้โอเคครับผมเรือของผมไปแล้วครับผมตืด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 เรือผมมันมีความเรียบร้อยแล้วครับทุกคน แล้วก็ไม่เป็น อะไรนะครับทุกคน โอ้โหดู ตีลังกาด้วยสามตลบเลยโอ้โห สุดยอดเนี่ยครับทุกคนไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ บินเรือไปนะครับตอนนี้เรือมันก็บินไปแล้วครับทุกคน เออเออเออนี่เอ้ยไม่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  ไม่ทำไมเรือผมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการ ขับเรือไปนะครับ แล้วดูสิดูท่าขับเรือผมสิครับทุกคน ตอนนี้ผมต้องรอดอย่างแน่นอนครับผมไปกันเลย โอ้ เขาจะรอดหรือเปล่ากันนะ โอ้ไม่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 ผมต้องไปนะครับอย่างนี้เลยไปครับไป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 อ้อไปหาสมบัตินะครับทุกคน ไม่นะผมต้องรีบ ไปหาสมบัติแล้วอ้าวเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันขึ้นอย่างนี้ได้เลยทุกคน โอเคครับผม จะต้อง ไปนะครับผม อุ้ยนี่มันด่านโรงหนังนะครับทุกคน ผมเนี่ยก็จะต้องไป ไปไปไปโรงหนังนะครับอุ้ย ไม่นะ ในเรือผมไม่พลิกคว่ำนะครับทุกคน แล้วก็โอ้ยทำไมไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วผมเป็นไรอ่ะเฮ้ยแล้วผมคือพลิกคว่ำไปแล้วแล้วก็ตีลังกาสามตลบแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอ้โอ้ไม่โอ้ตีลังกาเลย โอ้โหขับถอยหลังครับทุกคน เออ เอออ้าวไม่ ตอนนี้นะครับทุกคน เอ่อ ตัวบังคับ นะครับผม ไม่สิมอเตอร์ของมันนะครับก็ได้พังไปที่เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็แค่ รอไปนะครับผม โอเคครับทุกคนแล้วก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาทำเล็บ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ด่านวัวแล้วครับทุกคนซึ่งก็ไม่มีวัวสักตัวมีแต่พายุอะไรก็ไม่รู้ที่มันกำลังเข้ามาหาผมนะครับเอาล่ะเอ่อตอนนี้นะคะผมผมก็จำเป็นที่จะต้อง ทำการ ไปอย่างช้าๆช้าๆนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงด่านหินผาแล้วครับทุกคน มาถึงด่านพระพาคาเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้เรือของผมกำลังจอดอย่างรุนแรงเลยครับทุกคน นี่ผมจะไปถึงด่านหรือเปล่ากันนะมาดูกันเลย ตอนนี้นะครับผม เรือของผมเนี่ยมันได้ทำการติดอยู่ที่หินผาหนึ่งนะครับผมแล้วพยายามเจาะเข้าไปนะครับ โอ้โห จะรอดหรือเปล่านะ โอ้โห ผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ยครับมีหินผาสี่อันอยู่ข้างหน้าผม เดี๋ยวคงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับทุกคน ผมคงรอดเลยครับ อยู่ด้วยตอนนี้มันกำลังเจาะหินของผมไปอีกเลยนะครับทุกคน ไม่นะ ตอนนี้เนี่ยผมจะเป็นที่ต้องอยู่นิ่งๆนะครับผมแล้วตอนนี้พื้นที่ใน พื้นที่ที่ยืนของผมนะครับผมมันเหลือแค่จี๊ดเดียว นะครับทุกคน แล้วตอนนี้มันได้หลุดออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ผมกับเรือของผม ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เฮ้ย นี่แล้วผมก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ไม่นะครับผมผมรอดแน่นอนครับผมดูกันว่าผมจะตกลงไปได้แล้วผมจะรอดชีวิตหรือเปล่าไปกันเลยเย้ โอ้ไม่ไม่ไม่ท่านเย็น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  ไม่ แอะ ผมไม่รอดนะครับทุกคน แย่มากเลยทุกคน อย่างนั้นแล้วก็ได้มาแค่นี้ครับทุกคน โอ้ ก็เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วก็ ผมก็จะรอนะครับ มาอย่างเช่นเรือลำนั้น วี โอ้โห โคตรแรงครับทุกคน แล้วก็ผมจะทำการให้มันยิงไปที่ตัวของผมนะครับทุกคน โอเค พร้อมนะครับพี่เนสามสองหนึ่งหาชิป โอ้ โห สุดยอดเลยครับทุกคน นั่นแหละครับ เอาล่ะ โอเคครับผมไม่การเสียเวลาผมว่าผมไปทำอย่างอื่นที่มันน่าสนุกดีกว่านะครับผมเพื่อเราทำการ สร้างเรือบินกันนะครับผมโดยที่ผมจะไม่สร้างธรรมดาแต่ว่าผมจะทำการเสก เรือมานะครับนี่ มันจะเรียกว่าเรือได้อีกหรือเปล่านะ นี่ครับผมนี่คือเรือล่าสมบัติของผมครับมันสามารถล่าสมบัติได้ นะครับ และไม่เป็นการเสียเวลาไปเราไปกันเลย เออบินขึ้นไปเลยครับทุกคน วิ่ง ให้ผมดูนะครับทุกคนมันอาจจะมีบางด่านนะครับที่มันน่าสามารถไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการบอกเอง นะครับ ด่านลูกเบสบอลแล้วก็ด่านโรงหนัง นี่ครับทุกคน แล้วก็ไปในแต่ละด่านเลยครับทุกคน อย่างเช่นถ้าเรามาอยู่ด่านนี้นะคะ เออ เฮ้ย ใครอะอ้าวเฮ้ย ไม่นะ ไม่ ไม่ ผมตาย <laughs> ทำไมกัน โอเคครับผมไม่เป็นไรครับทุกคน ผมจะมีไม้ตายอีกนะครับทุกคน อย่างเช่นอันนี้ ผมจะทำการต่อขึ้นไปสูงๆนะครับทุกคน แล้วผมก็จะทำการวางเก้าอี้นี้ไว้นะครับ จากนั้นครับผมพอถึงเวลาแล้วผมก็ทำการกดให้มันไม่แอนเข้า แต่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับผม ผมสามารถยืดหดได้อย่างนี้นะครับทุกคน เอาละครับผม ผมทำการให้มันขึ้นไปสูงๆก่อนนะครับ อ้าวเฮ้ย ไม่เป็นไรครับผม แค่นี้ผมก็ได้แล้ว โอเคครับผม เออ นั่งสิ โอเค ชึบ นี่ แล้วผมสามารถนั่งอย่างนี้ได้นะครับทุกคน ว้าว โอเคครับผมทุกคน ผมว่าผมไปทำอย่างอื่นที่มันน่าสนุกดีกว่านะครับ เอ่อ ผมมีเรือลำหนึ่งนะครับ ชื่อว่า ยู เอฟ โอ ชึบ ภายนอกนะครับผมอาจจะไม่มีอะไรมากใช่ไหม แต่ แต่นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าพวกเรานะครับผม กดไอ้แล้วพอเรากด F ปั๊บ เราก็จะสามารถบินได้อย่างนี้เลยครับทุกคน ว้าว สวยมากเลย ฮึบ นี่ เราสามารถบินได้อย่างนี้เลยครับทุกคน เราสามารถบินทะลุผ่านด่านไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ผมก็ยังไปได้อยู่นะครับทุกคน นี่ครับผม ไปกันเลย เข้าไปในด่านเมฆนะครับทุกคน แล้วก็ทำการลงไปที่ด่านของผม แล้วก็ไปกันเลย เย้ เดี๋ยวก่อน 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับผม ผมควบคุมเรือได้แล้วครับผม ผมเก่ง ฮึบ นี่ แล้วแค่นี้ผมก็สามารถไปหาสมบัติได้อย่างรวดเร็ว สุดยอดเลยครับทุกคน เอาล่ะ โอเคครับ ผมก็แค่ไปหาสมบัติ นี่ครับผม ผมไปหาสมบัติได้แล้วนะครับ โอเคครับผม ผมได้สมบัติมาแล้วนะครับทุกคน แล้วก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> มีประมาณนี้นะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไร อืมไปบอมบ้านคนอื่นกันดีกว่า นี่ครับผมแล้วก็ได้เวลาเปิดตัวเรือที่มันแกล้งคนได้มากที่สุดเรือ ที่มันทำให้คนนะครับผม โกรธได้มากที่สุดเรือที่สุดยอดที่สุดของผม เรือทิ้งระเบิดของผม โคตรเท่เลยทุกคนอ่ะเดี๋ยววันจะทำการบอกวิธีการ ไปเรือนี้กันนะครับทุกคน เอาล่ะครับทุกคนก็คือ เรือลำนี้นะครับผมมันเนี่ยจะเป็นเครื่องบินนะครับแล้วก็ด้านล่างเครื่องบินนะครับผมจะมีกาวทั้งหมดสามอันนะครับผมติดอยู่กับ กล่องแดงๆอันนี้นะครับโดยที่กล่องแดงๆอันนี้ครับผมมันคือกล่องระเบิดที่เต็มไปด้วยระเบิดมากกว่าสองร้อยลูกนะครับทุกคน แล้วก็ระเบิดพวกนี้นะครับผมก็จะสามารถไประเบิด ฐานคนอื่นได้อย่างง่ายดายนะครับผมและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพวกเราไปกันเลยดีกว่า เออ เอาใหม่นะครับทุกคนตะกี้เกิดความผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม เออไม่มีอะไรหรอกครับทุกคนมันก็แค่ภาพลวงตานะครับไปแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมพวกเราไปทิ้งระเบิด กันเลยชึบ นี่ผมสามารถบินอย่างนี้ได้เลยครับทุกคนและสมมติว่าผมจะไปทิ้งระเบิดฐานนี้นะครับผมก็แค่กด F มันก็จะไประเบิดตอนนี้นะครับทุกคนและแค่พวกเรานะครับผม ทำการกดปุ่มสีแดงอยู่ข้างบนเนี่ยครับผมก็จะ ก็จะ ก็จะ นี่ก็จะพุ่งเลยครับทุกคน ซึ่งมันเท่มากเลยครับทุกคนแล้วก็สวยงามมากๆเลยครับผมโอ้ยสวยงามจริงๆนะครับ และไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปกันเลย ว้าว ว้าว สุดยอดมากเลยนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผมตบมือ นะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่ได้มาดูคลิปของผมในวันนี้นะครับ ผมก็ต้อง ทำการ เล่นเกมเป็นหลายๆเกมนะครับทุกคนเพื่อเป็นการทำให้ทุกคนนะครับผมมีรอยยิ้มและก็มีความสุขในวันที่ทุกคนเครียดได้นะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ